404 สุขานิรันรันรันเนี่ย ความสนุกของหนังเรื่องนี้อาจจะต้องถามว่าคุณตลกกับมุกแบบไหน ถ้าคุณดูตัวอย่างหนังเรื่องนี้แล้วคุณรู้สึกว่าไอ้เหี้ยกูไม่ขำแม้แต่นิดเดียวเลย ผมว่าคุณไม่ enjoy หนังเรื่องนี้ครับแต่ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ย มุกแบบนี้ได้มุกแบบนี้ฉันมีทางมุกแบบนี้ฉันอาจจะรอดได้ คุณอาจจะชอบหนังเรื่องนี้นะครับ ทำไมผมถึงบอกแบบนี้เพราะว่ามันเป็นหนังที่ มีความเป็นการเล่นมุกที่เฉพาะตัวมากๆครับ อย่างที่บอกมันเป็นหนังที่มาจากบริษัทที่ชื่อว่าระลึกระลึกเนี่ยก็คือคนที่ทำพวกแสบสนิทสีใสหน้าก่อนที่เขาจะมาเปิดคุณยอสอ่ะเขาก็จะเป็นคนที่ เป็นคนมุกสถานการณ์นะครับเหมือนกับว่า มีตัวละคร A ต้องไปทำสิ่ง B แต่ว่าก็ต้องไปหยุดไปทำ A B C D E คือเหมือนกับว่าหนังทั้งเรื่องอ่ะไม่ได้ มีเส้นเรื่องที่ชัดเจนอะไรมากมายแต่ว่าเป็นเน้นเอาสถานการณ์มาต่อกันเพื่อสร้างความสนุกและมุกที่เล่นเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมุกที่เป็นมุกสถานการณ์มุกพูดขึ้นมามุกตบหัวมุกเจ็บตัวเป็นมุกคลาสสิกแบบนั้นนะครับซึ่งถ้าอย่างที่บอกถ้าคุณชอบหนังแบบนั้นอ่ะผมว่าหนังเรื่องนี้ตอบโจทย์คุณเลยคุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่ได้เอาอะไรจากสิ่งนี้ฉันต้องการแค่มาคนพยายามมาเล่นมุกแบบนี้ใส่กันเฮ้ยถ้าคุณ happy คุณตบหัวหน้าบูดหน้าบวมโดนลึงจากบันไดมาวิ่งขึ้นวิ่งหนีเล่นร้องเพลงกันนู่นนั่นนี่ถ้าสิ่งนั้นคือสิ่งที่คุณตลก ผมว่าหนังเรื่องนี้ตอบโจทย์คุณ รวมถึง การเป็นใส่เสียงเวลาเล่นมุกใส่เสียงหัวเราะเสียงตีมุกถึงแตงตึงแปะตึงตึงตึงโต๊ะใส่ sound เข้าไปเพื่อให้ มุกมันดูขำมากยิ่งขึ้น หรือแม้กระทั่งแบบการแบบเล่นมุกแล้วมีการแบบซูมกล้องฟึบเงี้ยฟึบเข้ามาใกล้ๆฟึบอย่างเงี้ยนิดนึงเพื่อแบบว่าเฮ้ยเล่นมุกนะให้คนดูรู้ว่านี่คือการเล่นมุกให้คนดูรู้สึกว่าเอ้ยจังหวะนี้แหละที่คุณจะต้องขำนี่คือการตบมุกของเรา feel ประมาณนั้นก็เหมือน YouTube เลยครับใส่เสียงนู่นนั่นนี่อะไรต่างๆมันเป็นเรื่องปกติ ถ้าคุณชอบสไตล์นั้นอะ ถ้าคุณบอกเฮ้ยแบบนี้แหละที่ฉันชอบฉันชอบสไตล์นี้ฉันขำอะไรแบบนี้ 404 เนี่ยอาจจะเป็นคำตอบนะเพราะว่ามันเป็นแบบนี้ทั้งเรื่องครับนั่นคือหนังสไตล์ของหนังทั้งเรื่อง และอีกอย่างที่หนังใช้คือ cameo ก็คือเราจะเห็นนักแสดงต่างๆที่เป็นนักแสดงตลก เข้ามามีเซียนหลังมีคนนู้นคนนี้โผล่เข้ามาบางคนโผล่มาฉากเดียวโผล่มาซีนเดียว บางคนโผล่มาแล้วก็ตลกเลยนะตลกแบบโอ้เล่นขำคนนี้ขำอันนี้แบบเป็นแบบยิงมุกสนุกเลยแล้วก็ไป บางคนก็โผล่มาร้องเพลงเฉยๆอยู่ในซีนข้างหลังโผล่มาเป็นแบบ cameo เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณแบบสาย cameo อยากเห็นยูทูบเบอร์อยากเห็น คนที่คุณชอบมาเป็นสายตลกมาอยู่บนจอเรื่องนี้ คุณก็อาจจะ happy กับหนังเรื่องนี้ได้ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่า กูไม่ได้ชอบตลกแบบนี้ กูไม่ได้เป็นคนสไตล์นี้ กูไม่ได้แบบว่าเป็นคนชอบอะไรแบบนี้ คุณจะเหมือนผมครับ ที่รู้สึกว่า เอ๋ เอ๋ตลกตอนไหนอะตลกยังไงอะตลกแบบไหนอะผมพูดมาเสมอนะว่าเฮ้ยบางหนังบางเรื่องมันไม่จำเป็นต้องตลกก็ได้ มันสามารถสนุกได้โดยไม่ตลกด้วยการอะไรฮะ ด้วยการที่แบบทำให้สถานการณ์ของเรื่องมันตลก อย่างแบบตำรวจแต่งเงี้ย ผมพูดว่ามันอาจจะไม่ได้ฮากากอะไรมากมายนะ แต่มันมีความเป็นเพื่อนกัน พอมันคุยกันแล้วมันรับส่งกันแล้วมันแบบมันทำงานหนังมันทำงานหนังมันแบบมันไปได้เรื่อยๆเราสนุกกับตัวละครพวกนี้ ถามว่า 404 เนี่ย มีความสนิทสนมรับส่งมุกที่แบบว่าเล่นกันธรรมชาติหรือเปล่า ไม่มีครับ ไม่มีถ้าถามว่าเฮ้ยเราได้ไปอยู่กับความสัมพันธ์ได้ไปเรียนรู้ความสัมพันธ์ของตัวละครเหล่านี้ มีดราม่าอะไรกับตัวละครเหล่านี้ ให้เราได้ไปสำรวจไม่มีครับ หนังเรื่องนี้เปิดมาพวกนี้อยู่ด้วยกันอยู่แล้วทำงานอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว แต่ถามว่าอะไรทำให้พวกนี้ต้องอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันรู้จักกันนู่นนั่นนี่อะไรหรือเปล่า ไม่มีครับ story เหล่านั้นไม่มีเกิดขึ้น บอกว่าจะแยกกันจะหนีจะนั่นจะโน่นจะนี่ แต่ก็ไม่ทำสักทีตลอดทั้งเรื่องพวกนี้ก็เป็นก้อนเหมือนเป็นจะบอกว่าเป็นมนุษย์คนเดียวกันก็ได้นะสี่คนนี้เป็นมนุษย์ก้อนเดียวกัน แล้วก็เดินทางไปนู่นไปนั่นไปนี่เจอผีไปเรื่อยๆ ในเชิงของดราม่าความขัดแย้งระหว่างตัวละคร goal แต่ละตัวละครคืออะไร ไม่มี อาจจะมีแค่ goal พระเอกคนเดียวที่แบบว่าต้องไป renovate ลงไอที่เป็นผีอะไอโรงแรมผีอย่างเดียว แต่ตัวละคร goal ของตัวละครอาไทย ตัวละครผีนุ้ยตัวละคร นักแสดงชายอีกหนึ่งคน ไม่มีความสัมพันธ์คืออะไร dynamic ในทีมคืออะไร ไม่มีก็เห็นทุกคนสามารถตบหัวทุกคนได้ แต่เราไม่รู้สึกสนุกอะเรารู้สึกว่ามันดูแข็งแข็งมันดูแบบไม่เข้าแล้วมันไม่สามารถสร้างความน่าเชื่อถือได้ คือถ้าคุณไม่สามารถจะเล่นกับเคมีให้ทุกคนมีความน่าเชื่อถือได้ คุณก็ต้องเอา story มาเสิร์ฟใช่ไหมเอา story มาช่วยเอา backstory มาช่วย แต่อันนี้ไม่มีพอไม่มี backstory ปุ๊บความน่าเชื่อถือของกลุ่มนี้ dynamic ของกลุ่มนี้ความรักของกลุ่มนี้คืออะไร ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วแก่นของตัวละครพระเอกล่ะ แก่นของตัวละครพระเอกคือพระเอกมันมีแฟนในตัวอย่างไม่บอกแต่ผมบอกได้มันเล่ามาตั้งแต่แบบซีนแรกๆเลยครับไม่ต้องห่วงพระเอกมีแฟนอยู่แล้วก็เหมือนกับว่าแบบต้องหาเงินมาแต่งงาน feel ประมาณนั้นนะครับหาเงินมาแต่งงานปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วว่าตัวละครพระเอกอ่ะมันจะถูกผลักดันด้วยความรัก ของพระเอกกับตัวละครเนี้ยมันถูกผลักดันว่าเฮ้ยกูต้องทำสิ่งนี้เพราะว่ากูต้องหาเงินมาแต่งงานแต่งงานเงินมาแต่งเมียไม่งั้นถ้าแบบทำให้แฟนผิดหวังอีกหนึ่งครั้งเนี่ยโหชีวิตกูแย่แน่แฟนกูทิ้งกูแน่เลย blah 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 นี่คือเรื่องราวของพระเอกนะครับถามว่าเราเชื่อแม้แต่วินาทีเดียวไหมครับว่าพระเอกกับอีนางเอกรักกันไม่เชื่อเลยครับไม่มีแม้แต่วินาทีเดียวในหนังเรื่องนี้ที่ผมเชื่อในความสัมพันธ์ของสองคนนี้เลย เพราะอะไร เพราะเขาไม่เล่าครับ เขาไม่เล่าความสัมพันธ์ของตัวละครเหล่านี้เลย รักกันได้ยังไง เจอกันได้ยังไง หรือมีช่วงที่แบบเดินทางด้วยกันผูกพันกันยังไง ตอนรักกันเป็นยังไง เป็นยังไง ไม่มีครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่เราได้รู้ว่า background story คืออะไรรู้ไหมครับ รูปโพลารอยด์หนึ่งรูปครับ รูปโพลารอยด์หนึ่งรูปของพระเอกยืนคู่กับอีแฟนของมัน แล้วคุณเอาความรักอันนี้เป็นแก่นกลางเป็นประเด็นหลักเป็นจุดหักเหของเรื่อง โดยที่ว่าคุณไม่มี background จะเล่าอะไรเลย เปิดมาซ่อมบ้านไม่ได้ปุ๊บไปเจอผีปลุ้มปล้ำ renovate เล่นมุกปึงปึงปึงปังปึงปัง แล้วตอนท้ายหวังว่าเฮ้ยไอความสัมพันธ์มันจะผลิดอกออกผลเว้ยให้คนดูซาบซึ้งให้คนดูเชื่อให้คนดูอะไรต่างๆ มากมายกับการที่ตัวละครตัดสินใจแบบนี้ คนดูไม่เชื่อครับ เพราะว่าคุณไม่ได้เล่า คุณไม่ได้บอก คุณไม่ได้อะไรเลยกับหนังเหล่านี้ คุณไม่เคยทำอะไรกับเราเลย คุณไม่เคยที่จะพยายามให้เราเชื่อความสัมพันธ์นี้ แต่คุณหวังว่าโอ้สุดท้าย มันต้องแบบมีความรู้สึกร่วมอะไรกับสิ่งเหล่านี้สิตอนผมดูแบบตาใสเลยครับแบบฮะคือดูในการตั้งคำถามว่าพี่ไม่คิดจะปูพื้น แต่พี่กะจะแบบ มาตบตอนสุดท้ายแล้วทำให้ผมรู้สึกซาบซึ้งหรอครับ มันไม่น่านะครับพี่มันไม่น่าเป็นไปได้นะครับ รูปโพลารอยด์รูปเดียว ไม่พอให้ผมจะรู้สึกอะไรตามกับพวกพี่สองคนได้จริง ๆ ครับ แม้ว่าโอ้โหนักแสดงจะน้ำหูน้ำตาไหลเล่นนู่นนั่นนี่ผมแบบตาใส จนจบเลย มีอะไรอีกผี ผีเนี่ยโอ้ยผีเนี่ยผมแบบใช้จะพูดยังไงดีอะซ้ำซากไหมจะบอกว่าซ้ำซากก็ไม่ได้ ต้องบอกว่าเป็นผีที่ไม่มีความคิดสร้างสรรค์ วิธีการหลอกผีคือซ้ำซากมากๆ และที่สำคัญเลยคือทำไมไม่แต่งผีให้มันน่ากลัวไปเลยวะ อีน้องนางเอกในเรื่องอะอย่างน้อยอะถ้าไม่อยากให้มันมีบางฉากที่มันเป็นหน้าผีแบบหน้าผีจริงๆนะทุกคนเป็นหน้าผีแบบผีเละๆเลยอันนั้นไม่เป็นไร แต่อีกประมาณมันหน้าผีประมาณ 20%อีก 80% ของอีเนี่ยออกมาเป็นแบบเป็นคนสวย ผมถามหน่อยว่า ทำไมในบริบทนี้ผีต้องสวยเหรอทำไมบริบทของการผีสวยคืออะไรอ่ะคืออย่างน้อยแต่งให้มันเหมือนกับผีใน Hill House อ่ะให้มันมีความแบบโอเคแหละ เราเห็นว่าเป็นคนนี้อยู่เว้ยเราจำหน้าคนคนนี้ได้เว้ยแต่มันควรจะต้องเป็นมีความรู้สึกว่าเราน่ากลัวกับสิ่งเนี้ยแต่นี่ไม่มีเลย ชุดก็ธรรมดา หน้าก็ธรรมดาถือมีดอันนึงแล้วก็วิ่งไล่ไปไล่มา มันใช่เหรอวะ ผีแบบว่าอ่ะโยนข้าวของมีเสียงก๊อกแก๊ก สิงร่างนู่นนั่นนี่ คือมันไม่สร้างสรรค์นะคือถ้านี่คือหนังผีตลกเรื่องแรกของชีวิตคุณน่ะ คุณอาจจะรู้สึกว่า โอ้ คุณทำได้ดีมากเลย แต่ปีนี้เนี่ย เฉพาะปีนี้นะ มีหนังแนวนี้มากี่เรื่องแล้ว หนังผีแนวตลก ต้นปีมาพี่นาคสี่ คุณเชื่อไหมครับ ความคิดสร้างสรรค์ของผีพี่นาคสี่ แม่งดีกว่าเรื่องนี้การดีไซน์ผีของพี่นาคสี่ดีกว่าเรื่องนี้ผีตรงนี้เป็นหน้ากากใส่ชุด backstory กูคือแบบนี้นู่นนั่นนี่นั่นโน่น ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บสถานการณ์ในการ สร้างเพื่อจะแบบว่าหลอกผี การสร้างสถานการณ์แบบสนุกมากๆเช่นในพี่นาคสี่มันจะมีช่วงหนึ่งของเรื่องที่กูเคยปราบผีด้วยวิธีการ1 2 3 3ภาคเนี่ยกูปราบผีมาด้วย3วิธีนี้ กูไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ตัวนี้จะปราบผีตรงนี้ยังไง เขาทำไงรู้ไหมเขาแบ่งตัวละครไปไว้ว่างั้นมึง พวกมึงแยกกันไปทำ3วิธีนี้พร้อมกันแล้วเขาเล่าเรื่องในการที่ว่า ทั้ง3วิธีเขาตัดสลับกันเพื่อมันบิวอัพสถานการณ์เฮ้ยตรงนี้ A ทำนี้ B ทำนี้ C ทำนี้ สนุกเลยครับมันทำให้สถานการณ์มันแบบเรื่องราวมันเคลื่อนที่ไปข้างหน้าไปเรื่อยๆมี story มีเรื่องราว พี่นาคสี่คือหนังตลกผีนะครับแบบเดียวกับ404เลยแบบเดียวกันเลยแต่นั่นคือสิ่งที่พี่นาคสี่ทำความสร้างสรรค์ทั้งในเชิงของการดีไซน์ความสร้างสรรค์ในการสร้างสถานการณ์ เรื่องผีอันนั้นนะต้องไปหลบอยู่ในโรงหลบตรงนี้ต้องไปขุดหลุมขึ้นมาคุณนึกออกไหม มันมีสถานการณ์ที่เขาสามารถสร้างความกลัวให้เราได้ในขณะเดียวกันแล้วในความกลัวเหล่านั้นก็มีความตลกของสถานการณ์ผสมผสานกันไปด้วย อันนึงดราม่าอันนึงตลกอันนึงกลัวอันนึงอะไรมันผสานกันอย่างลงตัว แต่เรื่องนี้คือไม่มี อีนี่ก็มาถึงก็เอามีดแทงเอามีดแทงเอามีดแทงไล่ล่าเอามีดแทงเอามีดแทงวนอยู่แค่นี้ เฮ้ยแล้วนี่คือ แล้วเขาคาดหวังให้เราแบบโอ๊ยกลัวเหรอคือเชื่อไหมผมไม่กลัวเลยอ่ะ ผมไม่กลัวเลย หนังเรื่องไม่สามารถสร้างสถานการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกว่าผีเนี่ยมันแบบ มันน่ากลัวได้เลย เพราะฉะนั้นมันก็เหลือปริศนาใช่ไหมเรื่องปริศนาเกิดอะไรขึ้น ก็ทำบอกมาได้แบบว่าไม่เราไม่รู้สึกว่ามันใหม่อะเรารู้สึกว่ามันซ้ำซากรู้สึกว่ามันจำเจมันไม่ได้ซาบซึ้งมันไม่ได้แบบเราไม่ได้รู้สึกว่า งานนี้เป็นงานที่เรารู้สึกว่ามันล้าสมัยอะ มันเชยมันซ้ำซากไร้ความคิดสร้างสรรค์ อย่างเดียวนะครับที่ 404 เนี่ยอาจจะเรียกได้ว่าดีกว่าพี่นาคสี่ดีกว่าอนง ก็คืออะไรครับ ก็คือ production งานสร้างของ GDH เนี่ยมันยอดเยี่ยมครับ มุมกล้องแสงสีเสียงต่างๆเนี่ยโอ้ยมันไม่มีหลุดเลยครับมันไม่มีความรู้สึกว่ามันผิดหวังมันไม่มีความรู้สึกว่าอุ้ยงานนี้มันเป็นงานแบบเฮ้ยฉากนี้มันไม่ค่อยสวยว่ะไม่มีครับ ไม่มีเลยเสื้อผ้าหน้าผมทุกอย่างมันเป๊ะมันดีมันยอดเยี่ยม แต่ท้ายที่สุดแล้วอ่ะ สิ่งเหล่านั้นอ่ะมันก็คือเปลือกอะนึกออกไหมครับมันคือเปลือกแบบ ห่อกระดาษห่อ กระดาษห่ออะไรบางอย่างอ่ะนึกออกไหมกระดาษห่ออะไรบางอย่างอ่ะ โอเคแหละกระดาษห่อมันสวยมากมันทำให้คุณอยากจะซื้อมันทำให้คุณอยาก จะกินของที่อยู่ข้างในแต่ว่าพอเปิดมาปุ๊บ ของข้างในมันไม่อร่อยอ่ะ มันก็เท่านั้นไง นึกออกไหมเพราะไอเนี่ยมันเป็นแค่แบบความสวยงามรอบๆอ่ะแต่เวลากินเรากินห่อเข้าไปไหม เราไม่ได้กินห่อไง เรากินคือลูกอมข้างใน แต่อีลูกอมข้างในของ E404 มันไม่ได้เลย มันแบบมันซ้ำซากจำเจซ้ำซากมากๆอย่างที่ผมบอกขอย้ำอีกทีนะถ้านี่คือหนังผีตลกเรื่องแรกในชีวิตของคุณนะ เฮ้ยมันโอเค มันจะโอเคเป็นหนังที่โอเคมากๆแต่ถ้านี่คือหนัง เรื่องที่คุณเคยดูหนังแบบนี้มาแล้วดูพี่นาคสีดูอนงดูอะไรพวกนี้มาแล้วอะเราจะรู้สึกได้ว่าอุ๊ย อีอันนั้นแบบสร้างสรรค์พยายามที่จะแบบฉีกตัวเองหาความคิดสร้างสรรค์ใหม่กูต้องทำอะไรใหม่ๆแต่นี่คือแบบเดิมๆมุกเดิมๆวิธีคิดเดิมๆหลอกผีเดิมๆรู้สึกว่ามันน่าผิดหวังอะและอย่างที่บอกความตลกเนี่ยผมก็ไม่กล้ารับประกันนะว่าอันนี้มันตลกหรือไม่ตลกก็บอกกันไว้ก่อนมันเป็นสไตล์แบบพี่ยอดอะแหละสไตล์แบบแสบสนิทใส่หน้าอะไรประมาณนั้นนะถ้าคนรักก็คงรักนะครับแต่ผมอยู่ฝั่งไม่ชอบแล้วผมไม่ชอบแบบ การเอาเสียงเอาการซูมภาพมาทำให้มุกแบบมันตลกมากยิ่งขึ้นเหมือนส่งคิวให้คนดูว่าอ่ะขำตอนนี้สิ ในโรงผมอะพอมีเสียงขำอยู่ได้มากอยู่บ้างนะครับเป็นเสียงขำแบบปะปายอะ แบบดังนี่โทนดังโน้นทีดังตรงนี้ทีดังตรงนั้นที feel ประมาณนั้นมันไม่ใช่แบบทุกคนขำโดยพร้อมเพรียงกันนี่คืองานที่ถ้ามองในมาตรฐานของหนังไทยทั่วไปที่ผมวางไว้ผมก็จะมองว่าเป็นงานที่แบบก็พอดูได้อะมันก็ไม่ได้แบบว่า รู้สึกแบบว่าเสียดายเวลาหรือแบบไม่ได้รู้สึกแบบ VIP ที่เรารู้สึกว่ามันหงุดหงิดกับคุณภาพที่มันห่วยแตกอะ แต่ขณะเดียวกันแล้วถ้ามองในมุมมองของ GDH ผมว่ามันเป็นผลงานที่ไม่สร้างสรรค์นะ คุณโอ้โหคุณทำหนังมาขนาดนี้คุณมีงานคุณภาพที่มีมาขนาดนี้ แต่ทำไมคุณถึงได้มีงานที่ซ้ำซากแล้วก็มีปัญหาทั้งเชิงอารมณ์มีปัญหาทั้งฉากตลกมีปัญหาทั้งความคิดสร้างสรรค์ของตัวผีวิธีการหลอกผีอะไรต่างๆมันรู้สึกเหมือนว่า มันเหมือนคนที่เหนื่อยอ่ะเหมือนแบบโอ้โหหลานม่าเหนื่อยมากแบบความใส่ไปหมดใส่สุดเต็มข้อล่อเต็มตีนวิมานหนามโอ้โหแบบเหนื่อยโคตรเหนื่อยโคตรงั้นกูขอทำอะไรแบบชุยๆซะหน่อยเหมือนแบบคนที่แบบทำงานแบบมานานทำงานเยอะทำงานเหนื่อย รู้สึกว่า อันนี้แค่นี้แล้วกันอันนี้คำแค่นี้พออันนี้แค่นี้พอละคนดูโอเคแหละกูเหนื่อยแล้ววันนี้พอแค่นี้ละกันแล้วก็ออกมาเป็น 404 นะครับ 404 ออกมาเป็นเรื่องนี้ก็สภาพก็ตามนั้น ดูตัวอย่างยังไงตัวหนังก็เป็นแบบนั้นบอกอย่างหนึ่ง ไอตัวอย่างแรกไอประเภทแบบไอปืนไอวิ่งทะลุประตูแล้วเป็นรูปคน ไม่มีอยู่ในหนังนะครับ อย่างที่ผมเดาไว้ในตอนแรกที่เดากันไว้ตั้งแต่ตอนแรกว่าเฮ้ย ถ้าตัวอย่างแรกไม่โชว์หนังเนี่ยมันแปลว่าเขาไม่มั่นใจในตัวหนังหรือเปล่าวะ แล้วเรารู้สึกได้กับ <laughs> ตัวดูหนังเรื่องนี้รู้สึกแล้วว่าอ๋อ ไม่มีอะไรมาโชว์เพราะว่าเนื้อหนังมันไม่มีอะไรเลย <laughs> มันไม่ตลกเลย ก็เลยต้องเอาฉากแบบเอาขายไวรัลเอาขายแบบ ความมีมออกมาประมาณนั้นก็เลยออกมาเป็นภาพของ 404 นะครับก็ตามนั้น ถ้าดูพี่นาคสี่มาแล้วถ้าดูอนงมาแล้วอันนี้ก็จะ ซ้ำซากและไร้ความคิดสร้างสรรค์นะครับกับ 404 สุขีนิรันดร์รันรัน ใครดูมาแล้ว ลองแลกเปลี่ยนพูดคุยแชร์กันมาได้นะครับผมเองก็เป็นแค่มุมมองหนึ่งนะ ไม่ใช่ทั้งหมดของโลกใบนี้นะครับ